ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานสอสุขนันท์การช่างกับบ้านน็อกดาวสุขนันท์นะครับผมทิ้งท้ายกันไว้เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับผมหรือเมื่อวันก่อนที่เราได้มาปรับหินคุกนะครับตรงบริเวณนี้ทั้งหมดแล้วก็แกะแบบของในส่วนของตัวเตาหม้อออกนะครับผมวันนี้เรานำเหล็กโครงสร้างซึ่งเป็นโครงสร้าง คานพื้นตรงพื้นและเสานะครับมาเตรียมที่จะขึ้นในส่วนของเหล็กตัวโครงสร้างตัวบ้านทั้งหมดนะครับผมเหล็กโครงสร้างของตัวบ้านตัวนี้นะครับขนาดตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ที่หกคูณแปดนะครับแต่ว่าบ้านที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยคือโครงเหล็กเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับเป็นตัวคานรับพื้นเนี่ยจะเป็นขนาดสองคูณหกนะครับผมส่วนตรงที่เอาไว้รับพื้นเนี่ยจะเป็นขนาดอยู่ที่สองคูณสี่นิ้วนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังลำเลียงนะครับเอาของลงนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงมา ถ้าเพิ่มเติมตอนตั้งตำแหน่งตอนดูลายดูฉากเดี๋ยวเรามาอัปเดตความคืบหน้าตอนนั้นกันอีกทีนะครับผม ครับผมตอนนี้เราวาง สองคูณหกนะครับซึ่งเป็นตัวเฟรมคานรับ ตัวบ้านทั้งหมดนะครับโดยเราใช้เป็นเหล็กกล่องสองคูณหกนะครับผมแล้วก็บากสี่สิบห้าองศาเพื่อเข้ามุมนะครับตัวนี้จะเรียบร้อยหน่อยก็คือตรงที่เขาเป็นตอม่อปูนนะครับผม อันนี้ก็ตอม่อนะแต่เป็นตอม่อเบ้งเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะทำการเวียนให้รอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเหล็กสองหกที่เป็นตัวแกนกลางอีกหนึ่งตัวนะครับผมแล้วเดี๋ยวมันจะมีถักของห้องน้ำด้วยนะครับผมเดี๋ยวตอนถักห้องน้ำกับประกอบตัวเวียนนี้เสร็จแล้วมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับผม ครับผมมาต่อกันเลยตอนนี้เราก็เวียนคานสองคูณหกเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ไล่เชื่อมแน่นอยู่นะครับผม ก็ ตอม่อนะครับมันจะโผล่เหล็กขึ้นมาแล้วเราก็จะเชื่อมตรงนี้ครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเดินรอยต่อตามตะเข็บแนวของสองคูณหกทั้งหมดนะครับผมแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอตรงนี้เนี่ยเราจะทำการตีแบบแล้วเทคอนกรีตหุ้มนะครับผม ตอนนี้ก็พอกำลังตีแบบนะครับเพื่อเทหุ้มหัวเสานะครับเพราะว่าเราได้ทำการเชื่อม ล็อกขึ้นมาที่เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เวียนตัวบ้านแล้ว เดี๋ยวพอหลังจากที่ไล่เชื่อมแน่นนะครับในส่วนของสองคูณหกเสร็จทุบต่อไปก็จะวางในส่วนของตรงรับพื้นนะครับซึ่งเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์สองคูณสี่เช่นเดียวกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะไล่วางตามตำแหน่ง มาครับมาพามาชมนะตอนนี้เราเริ่มวางในส่วนของตรงพื้นกันแล้วนะครับผมก็วางตามตำแหน่งตามส่วนที่เราจะจัดสรรนะครับตำแหน่งของห้องของระเบียงนะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นไปเป็นเป็นจุดเป็นจุดนะครับผมแล้วก็ที่เห็นนอนไอ้แมงอยู่นี้จะเป็นตัวของเสาตัวบ้านนะจะเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ขนาดสี่นิ้วคูณสี่นิ้ว เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากผนังด้านหน้าห้องก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูการบาก เข้าตำแหน่งเสานะครับ อ่ะโอเคครับผมตอนนี้เริ่มตั้งเสา ตัวบ้านน็อกดาวน์นะครับได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นนะครับเพราะว่าฝนตกรอบที่สามนะครับผมตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะครับฝนฝนตก <laughs> ตอนนี้เก็บของกลับก่อนนะแล้วพอดีเหล็กมันก็เหลืออีกแค่นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวไปขนเหล็กมาทำงานเพิ่มเติมกันต่อตอนนี้ก็ปล่อยให้น้องเบิร์ตนะครับน้องเบิร์ตเป็นคนเก็บของนะครับ <laughs> ไม่เห็นหน้าเบิร์ตเลยครับ <laughs> รู้สึกว่าตัวหนูจะเกินกล้องพ่อนะลูก อันนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นโซนของห้องนอนห้องน้ำห้องนอนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องครัวครับแล้วเดี๋ยวจะมีประตูที่เดินทางออกไปหลังบ้านนะครับทีนี้ผมจะพามาให้ดูตำแหน่งของตีนเสาที่เราทำนะครับเราจะใช้วิธีถ้าตรงไหนติดบากเราก็จะบากเข้าไปเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ ครับผมก็จะบากแล้วก็เชื่อมเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวส่วนตรงไหนที่เป็นหัวตะหม้ออย่างนี้นะครับเราก็ทำการตีแบบแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเทคอนกรีตกรอกลงไปนะครับผมเท่ากับว่าปูนมันก็จะเต็มแล้วก็ตำแหน่งของที่เราเชื่อมตัวนี้ก็จะไม่เป็นสนิมง่ายนะเพราะว่ามีคอนกรีตลงไปเทนะครับผม ป้องกันการเกิด สนิมนะครับผม ครับผมก็หน้างานวันนี้ก็ได้ประมาณเพียงเท่านี้นะครับผมก็คือตั้งแต่เช้ามามีแต่เสาตอม่อนะครับเราก็มาขึ้นโครงสองคูณหกนะครับแล้วก็มาวางตรงตั้งเสานะครับผมก็ได้ประมาณนี้ครับก็หนีฝนนะครับฝนมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปการก่อสร้างบ้านของตัวเองแล้วก็อยากรู้ทุกขั้นตอนของการทำบ้านนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube สอสุนันท์การช่างให้ผมนะครับจะได้เห็นทุกขั้นตอนของการสร้างบ้านนะครับผมถ้าไงวันนี้ผมช่างต้นและทีมงานสอสุขนันท์การช่างลากลับก่อนสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมทิ้งท้ายกันไว้เมื่อวานนี้เราเพิ่งเริ่มตั้งเสานะครับผมตอนนี้เราเริ่มเวียนอาเส หัวเสากันแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ตั้งเสาเพิ่ม นะครับ หนึ่งต้นนะครับผมแล้วก็สองต้นแล้วก็เริ่มเวียนเสด้านข้างตัวนี้นะครับผมตอนนี้เวียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มตั้งเสเวียนตูดนะครับแล้วก็เวียนกลางแล้วก็เวียนด้านหัวนะครับผมทีนี้ก็จะเริ่มขึ้นโครงสร้างของหลังคานะครับน่าจะแล้วเสร็จภายในวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวดูอีกทีว่า ฝนตกไหมถ้าฝนไม่ตกก็โอเคนะครับผมเสียงวีวีหวัดยังไม่หายเลยครับ โอ้ย อ่ะนี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นี่ดูลูกอีโลกนะครับมันจะเชื่อมให้ได้นะครับ <laughs> ไม่เจ็บตาไม่เลิกมึงมึง <laughs> อ่ะเชื่อมนี่เอา นี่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 เชื่อมนี่นี่เชื่อมไปต่อนี่มา นั่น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 เชื่อมเชื่อมเชื่อมด้านบนเนี่ยไม่ต้องเชื่อมด้านล่างเออน่ะ เด็กไฟมันแรง นี่เชื่อมอะไรเต็มที่ก็คือเจียทำใหม่ ประสบการณ์ซื้อไม่ได้ต้องทำเอง <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับว่าเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันต่ออีกทีนะครับ มาครับผมตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างของลักษณะของโครงตัวบ้านนะครับผมไอ้เหล็กที่ตั้งโดเดโดเดตัวนี้นะครับก็คือตั้งค้ำยันไว้เฉยๆนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของเสาข้างหน้าสองต้นคู่นะครับผมซึ่งเอาไว้รับระเบียงนะครับ ตอนนี้ระเบียงเส บน หัวเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปนี้กำลังไล่ตัด จันทัน เอ่ออกไก่ตั้งแล้วก็อกไก่คานขวางตัวบนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มขึ้นของหลังคาบนกันแล้วนะครับผมตอนนี้อันนี้ก็ให้หลานเชื่อมแน่นนะครับแล้วก็โบทตัดอะไรเดี๋ยวจะเตรียมขึ้นไปเพื่อตั้งโครงทั้งหมดตรงนี้นะครับผม ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นส่วนของหน้าบ้าน นี่นะครับผมหน้ากว้างหกเมตรลึกแปดเมตรรวมระเบียงนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปตัดอะไรตัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นโครงหลังคากันครับ ครับผมก็จบไปกับหน้างานวันนี้นะครับผมกับอีกหนึ่งวันก็คือ มา ตั้งแต่ เสาต้นนี้ยังไม่มีนะครับต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นะครับจะไม่มีแล้วก็มาเริ่มตั้งเสาเวียนาเส นะครับเวียนาเสตั้งเสาเพิ่มอีกหนึ่งต้นแล้วก็ตั้งตั้งของตัวไว้รับอกไก่ในส่วนของคานหลังคาด้านบนนะครับผมก็วันนี้ได้ประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาลุยกันต่อในส่วนของโครงหลังคาด้านบนก็น่าจะจบในส่วนของหลังคาในวันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูรอบๆตัวโครงสร้างของตัวบ้านนะครับชั้นล่างนะครับมีความสูงที่หกสิบเซนติเมตรเป็นบันไดสามขั้นขึ้นไปนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือจะเป็นส่วนของหน้าบ้านนะครับซึ่ง จะหันมาเจอกับศาลาตรงนี้จะมีศาลาข้ามน้ำตรงนี้นะครับผมเป็นขนาดสองคูณสองเมตรนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะเป็นศาลาข้ามน้ำนะครับ อ่ะนี่คือโซนของด้านหน้าตัวบ้านนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเวียนไปถึงด้านข้างห้องน้ำนี่เป็นของลูกค้าลูกค้าทำไว้นะครับผม เขาเผื่อช่างไม่มีห้องน้ำให้เข้าใช้นะครับก็เลย มี จ้าง ช่างแถวๆนี้มาทำห้องน้ำให้ก่อนครับตอนช่วงจังหวะที่เซ็นสัญญาแล้วก็รอคิวเรามาก่อสร้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาขึ้นแผนไปดูข้างบนรายละเอียดโครงสร้างข้างบนกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกอย่างที่เคยอย่างที่รู้นะครับผมเหล็กกล่อง สองคูณหกจะเป็นโครงคานตัวล่างรับทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ตัวรับพื้นนี่จะเป็น สองคูณสี่นะครับเสาจะเป็น สี่คูณสี่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นระเบียงก็คือจะเป็นระเบียงเดินขึ้นมาจากด้านนู้นตรงนี้จะเป็นระเบียงปิดนะครับแต่ว่า ช่องตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับส่วนช่องตรงนี้เนี่ยครับช่องนี้ช่องเล็กๆเนี่ยนะครับจะเป็นห้องน้ำห้องนอนนะครับแล้วจะเป็นโถงฝั่งนู้นแล้วเป็นห้องครัวเล็กๆหนึ่งห้อง แต่ว่าความพิเศษของหลังนี้คือด้านหลังจะมี ระเบียงประตูออกมาด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะครับผม ตรงนี้ครับจะเป็นระเบียงออกมาเจาะประตูตรงนี้นะครับแล้วก็เดินออกมาข้างนอกตัวบ้านนะครับผมซึ่งเดินออกมาตรงด้านหลังของบ้านนะครับ คานเสข้างบนก็เช่นเดียวกันนะครับโอ้ปากเป็นแผลพูดยากจริงๆเลย นะครับ ก็เป็นเหล็กกล่องกาวไนสองคูณสี่นิ้วเหมือนกันนะครับผม นี่นี่นะครับผมเขาจะมีห้องครัวเล็กๆขนาดสองคูณสองเมตรนะครับเป็นห้องครัวเล็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพโครงสร้างคร่าวๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็เหมือนเช่นเคยทุกๆคลิปนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบใน งานก่อสร้างบ้านน็อกดาวน์ของตัวเองที่จะสามารถเห็นได้แทบจะทุกขั้นตอนของการก่อสร้างนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุขนันท์การช่างให้ผมนะครับผมหรือสนใจอยากจะทำการก่อสร้างที่เป็นบ้านน็อกดาวน์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า ได้เลยนะครับผมผมช่างต้นนะครับแล้วก็ทีมงานสอสุขนันท์การช่างวันนี้กลับก่อนแล้วเดี๋ยวมาลุยกันต่ออีกทีพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ ครับผมโอเคเรามาต่อกันเลยนะครับผมทิ้งท้ายไว้เมื่อวานนี้นะครับก็ได้แค่ เวียนเส ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตั้งตัวดั้งตัวนี้ไว้แค่สองตัวนะครับผมเช้านี้มาลุยกันช่วงครึ่งวันเช้านะครับก็ วางจันทันเสร็จแล้วนะครับผมสามตัวนะครับแล้วก็ตั้งดั้งค้ำจนครบแล้วนะครับแล้วก็มีวางพาด เอ่ออกไก่โตคานขวางอีกหนึ่งตัวนะครับผมตอนนี้ แล้วก็ใส่ตัวลูกตั้งเพื่อประคองเอ่อตัวจันทันนะครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากตรงนี้นะครับเราจะต่อแปรนะครับให้ได้เป็นเส้นตรงเส้นยาวบืดทีเดียวนะครับผม จะไล่ตั้งแต่ตัวท้ายขึ้นมานะครับผม หลังคาตัวนี้ลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมขอเปลี่ยนเป็นหลังคา พี ยู Foam ซึ่งในสัญญาของเราเนี่ยเป็นหลังคา พี อี Foil นะครับความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับแต่ก็ตัวนี้เป็นส่วนต่างเพิ่มเติมไปนะครับผมก็จะมีแค่ค่าของอย่างเดียวที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ลูกค้าอยากเปลี่ยนตัวไหนเพิ่มเติมตัวไหนสามารถปรับเปลี่ยนได้นะถ้างานเรายังไม่ได้สร้างไปนะครับผมก็ถ้าเปลี่ยนตัวไหนได้เปลี่ยนได้ก็จะเปลี่ยนเลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผมถ้าบางสิ่งบางอย่างมันเพิ่มเติมมากไปก็อาจจะขอเพียงแค่ค่าของเท่านั้นเองนะครับ แล้ววันนี้ก็แดดร้อนมากนะครับผมแล้วก็นี่เพิ่งจะมีเมฆมาหน่อยเดียวนะครับผมกลัวมากเพราะว่าวันนี้ร้อนเกินนะครับกลัวฝนจะตกจังเลยนะครับผมวันนี้ อ่ะโอเคนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปเตรียมตัดต่อแปรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมที่จะยกขึ้น วางในส่วนของหลังคากันครับผม